สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนบทที่สี่กันนะคะ บทที่สี่ก็คือเรื่องเครื่องดื่มนั่นเอง ภาษาจีนอ่านออกเสียงว่า ตี้ซื่อเคอหยินเลี่ยว หยินเลี่ยวก็หมายถึงขึ้นเครื่องดื่มนั่นเองค่ะ ก่อนนักเรียนจะเริ่มเรียนคำศัพท์ใหม่นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเตรียมดินสอเพื่อมาจดคำศัพท์นะคะ แล้วก็อย่าลืมอ่านออกเสียงตาม คำศัพท์อ่านออกเสียงว่า เซิงฉือ เซิงฉือ เฮอ ดื่ม เฮอ ดื่ม ช่วย น้ำ ช่วย น้ำ ฉา ชา ฉา ชา หรี่ฉา ชาเขียว หรี่ฉา ชาเขียว ไหนฉา ชานม ไหนฉา ชานม เหนียวหน่าย นม เหนียวหน่าย นม คาเฟ่ กาแฟ คาเฟ่ กาแฟ กัวจือ น้ำผลไม้ กัวจือ น้ำผลไม้ เฉิงจือ น้ำส้ม เฉิงจือ น้ำส้ม หนิงเหมิงจือ น้ำมะนาว หนิงเหมิงจือ น้ำมะนาว ชี่ชุ่ย น้ำอัดลม ชี่ชุ่ย น้ำอัดลม ขอขอ โกโก้ ขอขอ โกโก้ ต่อไปค่ะ เราจะมาดูการสนทนาภาษาจีนเรื่องเครื่องดื่มกันนะคะ นักเรียนก็อย่าลืมกลับไปทบทวนคำศัพท์และบทสนทนาอีกหนึ่งครั้งนะคะ
爷爷喝什么？
วันนี้ค่ะ การบ้านของเราหน้าที่ สามสิบสอง
爷爷
ถึงหน้าที่สามสิบสี่
喝什么？
นะคะ
爷爷喝什么？爷爷喝茶。爷爷喝茶。爷爷喝茶。奶奶喝什么？奶奶喝什么？奶奶喝什么？奶奶喝。
水。奶奶喝水。奶奶喝水。爸爸喝什么？爸爸喝什么？爸爸喝什么？爸爸喝酒。爸爸喝酒。爸爸喝酒。妈妈喝什么？妈妈喝什么？妈妈喝什么？妈妈喝咖啡。妈妈喝咖啡。妈妈喝咖啡。哥哥喝什么？哥哥喝什么？哥哥喝什么？哥哥喝可乐。哥哥喝可乐。哥哥喝可乐。
เดี๋ยวเราจะมาดูการแต่งประโยคขั้นพื้นฐานกันนะคะ ประโยคพื้นฐานในภาษาจีนก็จะมีประธานกริยากรรมเหมือนกับภาษาไทยเลยนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูประธานที่ครูให้มา ก็จะมีคำว่าป้าป่าคุณพ่อม้าหมาคุณแม่ เจียเจียพี่สาว เก๋อก็พี่ชายนะคะ มาดูคำกริยาค่ะ คำกริยาที่เราจะมาเรียนกันวันนี้ก็คือคำว่าเหอที่แปลว่าดื่มและเย่าเหอแปลว่าต้องการดื่มนะคะ มาดูกรรมนะคะ กรรมก็จะมีคำที่เราคำศัพท์ที่เราได้เรียนมานะคะ ก็จะเป็นคำว่าขอขอโกโก้ชี่จุยน้ำอัดลมกัวจือน้ำผลไม้ รุ่ยฉา ชาเขียวนั่นเองค่ะ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ 爸爸喝可可 ก็คือคุณพ่อ ดื่มโกโก้ 妈妈喝汽水 คุณแม่ดื่มน้ำอัดลม 姐姐要喝果汁 พี่สาวต้องการดื่มน้ำผลไม้ และสุดท้ายค่ะ 哥哥要喝绿茶 ก็คือพี่ชายต้องการดื่ม ชาเขียวนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ เวลานักเรียนแต่งประโยค นักเรียนก็สามารถใช้คำว่า 我 คำว่า 你 ก็ได้นะคะ 你 เนี่ยจะใช้ในประโยคคำถาม เช่น 你要喝什么 นะคะที่แปลว่าเธอต้องการดื่มอะไร แต่ถ้าเป็น 我 ก็บอกเกี่ยวกับตัวเราเองค่ะ 我要喝果汁 ก็แปลว่าฉันต้องการดื่มน้ำผลไม้นั่นเองค่ะ การบ้านนะคะก็คือหน้า สามสิบ ให้นักเรียนเนี่ยดูภาพแล้วก็แต่งประโยคเหมือนที่เราได้เรียนมาเมื่อสักครู่นี้เลยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ